สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Star ที วี นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ชิปคาร์นะฮะ ของ Mario Drive นะฮะ ร่างนี้นะฮะ นี่ครับ ของแท้นะฮะ เป็นของแท้นะฮะ ก็ จะมารีวิวดูกันนะฮะซื้อมาสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้คือตัวหน้ากล่องนะฮะ นี่คือร่างหลังกล่องนะครับ ข้างกล่องนะครับก็เป็นอย่างนี้นะฮะ หลังกล่องก็เป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ กล่องนี้เป็นตัวรถนะฮะ ข้างบนก็จะเป็น เซตนี้มีอะไรบ้างนะฮะ มีสามเซตนะฮะแล้วก็มี เนี่ยใช้เล่นกับพระเอกนะแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างเข็มขัดนะฮะ <coughs> ขอแพ้ ก็คลิปแล้วก็ได้รีวิวอุลตร้าแมนไปครับวันนี้ก็จะมารีวิวมาสค์ไรเดอร์นะครับ แกะหนังยางออกฮะ ผมรัดไว้นะฮะ ครับ ฟูงนะฮะ ก็ ตัวของเล่นนะเอาไปกันครับ ในกล่องก็สามารถตัด มันมีรอยปะอยู่ฮะแล้วก็แกะออกมาได้ครับ นี่เป็น เอ่อ อะไรกับหัว สายญี่ปุ่นนะฮะอ่านไม่ออกเหมือนตัวบนกล่องเลยนะฮะอันนี้ เคียบไปครับ แคบนี่ครับตัวของเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เอา แกะตัวของเล่นออกมาครับเนี่ยพลาสติกใสนะฮะก็ เอาวาง ไปฮะ นี่ครับก็เป็นถุงนี้ครับ เอาแกะออกมานะฮะ ถุงกลับไป นี่ครับ ก็ใช้ได้ทีเดียวนะฮะ ตัว จะใหญ่หน่อยนะฮะ นี่ครับต่อแขนผมเลยนะฮะ นึกว่าดูใน หนังนิดเดียวนะฮะพระเอกถือเนี่ย โอเค เป็นตรงนี้อะ เป็นเหมือนปั๊มนะที่จ่ายน้ำมันนะฮะตรงนี้ นะฮะ ข้างล่างก็ อันนี้ก็เป็นตัว อะไรไม่รู้มันเอาขึ้นได้ฮะ มันเป็นเอาไว้เสียบกับข้อมือฮะที่พระเอกมีตรงเนี้ย โฟอะไร อะไรนะฮะ เนี่ย ก็อย่างที่รู้ๆกันดีมันสามารถทำนี้ได้ครับ เนี่ยครับ กลับอย่างนี้ละแล้วก็ กลับได้นะฮะ กลับอย่างนี้นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นล็อกๆนะฮะผม ไม่ใช่ล็อกอย่างนั้นนะฮะนี่ครับนี่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยฮะ แล้วของ ดูมาฮะใน อะไรก็ทำไง อย่างเงี้ย ยังไง เขาทำอ่ะเป็นของที่แถมมากับ อะไร high speed อ่ะนะฮะเขาทำปุ๊บขึ้นเลยนะฮะ นี่ต้องทำเร็วๆนะ แบบนี่ นี่นะฮะ ครับ ครับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เย้